แข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand นะคะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงที่ สี่ ของการแข่งขันแล้วนะคะ แล้วก็คุณอินทัศน์เพชรประสมกูลค่ะ เกาะติดสถานการณ์การแข่งขัน แล้วก็วันนี้มีประเด็นเรื่องของเออการสานต่อนโยบายเปิดประเทศของไทยนะคะ ว่าจะมีส่วนมากน้อยแค่ไหนกับการแข่งขันรายการนี้ค่ะ เชิญค่ะคุณอินทัศน์คะ
ครับคุณสุธาสินีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรังครับซึ่งเป็นเส้นชัยของ Tour of Thailand Stage ที่สี่การแข่งขันตอนนี้ครับเหลือประมาณสิบกิโลเมตรสุดท้ายครับนักปั่นจะเข้าเส้นชัยข้างหลังผมนี่แหละครับ การแข่งขันในครั้งนี้นอกเหนือจากเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับภาคใต้อีกด้วยครับ ต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าครับที่ ThaiPBS ถ่ายทอดสดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand โดยปีนี้มีกล้องจับภาพการแข่งขันในเก้าจุดสำคัญพร้อมกับใช้ทีมงานถ่ายทอดสดทั้งภาคสนามและส่วนกลางเป็นจำนวนมากครับ เพื่อถ่ายทอดสัญญาณภาพตั้งแต่จุดปล่อยตัวจนถึงเข้าเส้นชัยออกอากาศผ่านทาง Facebook Live และ YouTube ครบทั้งเก้า stage ครับ
ครับ แล้วก็เป็นอย่างยิ่งครับว่าหลังจากนี้จังหวัดพัทลุงจะเป็นอีก
ในการแข่งขันทุกครั้งที่ผ่านมานอกจากภาพแอคชั่นที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจแล้วภาพมุมสูงยังถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในการนำเสนอความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในภาคใต้ครับ
หนึ่งจังหวัดที่ท่องเที่ยวที่ ตอนนี้ตอนนี้เราตาม แต่คน
จะส่งรุ่นหนึ่งนาทีบวกขึ้นไปก่อนครับเพราะว่า
โดยเฉพาะจังหวัดตรังที่เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันนานถึงสามวันซึ่งถือเป็นการนำกีฬาส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายเปิดประเทศของไทย
ถ้าแก๊ปยังคาอยู่เราก็จะขอน้ำจาก
และยังเป็นการแสดงศักยภาพของภาคใต้สู่สายตานานาชาติ เนื่องจากปีนี้ประเภททีมชายมีสิบห้าทีมร่วมชิงชัยซึ่งมาจากสิบเอ็ดชาตินำโดยทีมจากเยอรมนี
ตอนนี้เนี่ยแค่จุดเดียวนะครับ โอ้ตรงนี้ครับ
สหรัฐอเมริกาคูเวตมาเลเซีย
เริ่มต้นแล้ว
มองโกเลีย
เส้นทางตรงนี้สวยมากครับ
นักปั่นทีมชาติไทยและทีมอาชีพไทยแลนด์คอนติเนนทัล
อ่า ต้องดูครับว่าว่าเหมือนจะมีที่ยิงออกมานะครับคุณครับ
ซึ่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด
ขาวใช่ไหมครับ
ใช่เห็นคนแรกที่ยิงเลยครับคือ
รวมทั้งการผ่านจุดคัดกรองก่อนลงแข่งขันในแต่ละสนามครับ
ขาวมีมีไม่กี่คนครับ ใช่แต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 ่คือมันไกลจนแบบ
นอกจากนี้จังหวัดตรังยังเตรียมนำแอปพลิเคชันมาใช้ติดตามนัก
เราไม่รู้
เราเห็นหลายๆคนแล้วมันมันเป็นสีขาวครับ
ท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าจังหวัดเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้า
เราไม่รู้ว่าขาขาวไทยของเรา
และสร้างความอุ่นใจระหว่างเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยที่เมืองตรัง
ใหญ่แล้วก็มาจากครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ
แรงไปครับใช่อาจจะอาจจะแบต
ปกติทั่วไปทั้งประเทศ แต่ว่าแนวโน้ม เราก็มีประสบการณ์เรื่องนี้ผ่านมาเป็นปีแล้ว เพราะฉะนั้นสถานการณ์คนก็อาจจะมีการศึกษาเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีขึ้น ประกอบกับการป้องกันในแต่ละพื้นที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการติดเชื้อนี่ก็ไม่ค่อยน่าห่วงมากนัก เพียงแต่ว่าขอความร่วมมือว่าอย่างน้อยยังต้องสวมหน้ากากอยู่ เพราะว่า คำแนะนำของแพทย์ใหญ่ทั้งหลายก็ยังคงยืนยันเรื่องนี้ครับ
หัวใจหลักเลยคือการสื่อสารจะ แต่ละสนามแต่ละวันเช้ามาพี่แว่นก็จะบอกคนนี้แบบนี้แบบนี้จัดการแบบนี้แบบนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ อ่าแล้วมันก็ผลผลรวมออกมามันก็ทุกกล้องก็ทำได้หมดมันก็จะโอเคครับแต่ละที่แต่ละสนามแต่ละจังหวัด เราก็จะศึกษาว่าเส้นทางเนี้ยผ่านตรงไหนสวย ตรงเนี้ยมีอะไรจุดเด่นเราก็จะแบบเก็บภาพบรรยากาศที่แบบ ของประเทศไทยว่ามันเออมันมีอะไรสวยๆอย่างเงี้ยให้แบบจักรยานผ่านนะอะไรเนี้ยให้แบบผู้ชมได้เห็น เพราะเราเราได้เปรียบคือเราได้มุมสูงอ่าเราโปรโมทตรงนี้ให้ให้แบบ อยากให้มาเที่ยวประเทศไทยอะไรประมาณนี้
ขณะที่ในวันนี้ครับเป็นการชิงชัย stage ที่สี่ สิบโทสราวุธสิริรณชัยนักปั่นทีมอาชีพของไทยสวมเสื้อเหลืองผู้นำเวลารวมออกนำกลุ่มนักปั่นลงแข่งขันภายในจังหวัดตรังครับ โดยปล่อยตัวจากสนามกีฬาทุ่งแจ้งผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนำโดยท่าเรือและชายหาดปากเมงรวมถึงวนอุทยานน้ำพุร้อนกันตังแล้วเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งเช่นเดิมระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ คาดว่าการแข่งขัน stage นี้นักปั่นจะเข้าเส้นชัยในช่วงเวลาไม่เกินเที่ยงครึ่งของวันนี้ครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ stage ที่ห้าปล่อยตัวจากสนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรังไปเข้าเส้นชัยที่จังหวัดสตูลระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหก กิโลเมตรครับ อีกไม่ถึง ยี่สิบ นาทีคาดว่านักปั่นจะเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งแห่งนี้แหละครับอย่าลืมส่งกำลังใจผ่านทาง Facebook Live และ YouTube ThaiPBS ติดตามได้ตอนนี้สดๆเลยนะครับ คิดจะพักคิดถึงหนี้สินคิดจะกินคิดถึงไขมันแต่ถ้าคิดจะฝันต้องคิดถึงการลงมือทำณบัดนี้ครับคุณสุธาสินีคุณอัครเดชครับ
โอ้โห
แม่
คมไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับคุณอินทัศน์
นั่นน่ะสิฮะ หวานเจี๊ยบอีกหนึ่งวันนะสำหรับคุณอินทัศน์นะครับนี่ใช้เวลานึกอยู่ตั้งนานนะเนี่ยกว่าจะนึก
<laughs> เกือบลืมบทที่จะพูดป่ะเนี่ย
เกือบลืมบทตัวเองนั่นนะครับแต่ว่าสวยบรรยากาศนะบรรยากาศที่จังหวัดตรังนะครับเป็นการแข่งขันภายในจังหวัดนั่นเองนะครับ
ตั้งใจ